ประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลสองปีและ สิบหก ปีนะครับ ครับ แล้วก็ในรอบการโดยการนะครับนาย
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ชนะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่มาเชียร์หนูด้วย
เวทีด้วยกันครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอฟังเสียงน้องพิชชงสักเล็กน้อยนะครับ
ผมอย่างแรกนะครับ ผมจะขอขอบคุณลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็พ่อแม่และก็ บอลบอยที่เก็บบอลให้ผมนะครับ แล้วก็กรรมการทุกท่านนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ ราชูปถัมภ์ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลแก่นักกีฬาในรุ่น
ขอบคุณร้านที่จัด การแข่งขันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็โค้ชที่ support หนูมาตลอดค่ะ
ขอขอบคุณสมาคมเทนนิส ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ และขอบคุณโรงเรียน British International School และ ขอขอบคุณโค้ชทุกคนด้วยค่ะ
ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณปตทค่ะ ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณโยเน็กขอบคุณ เอฟ พี ที แล้วก็ขอบคุณ เอ็ม ไอ เทค นะคะ ขอขอบคุณโรงเรียนกีฬาสุพรรณด้วยค่ะ ขอขอบคุณโค้ชโค้ชจิม โค้ชแจ็ค โค้ช พี่คุงโค้ชเอ้ยพี่ก้าวแล้วก็ขอขอบคุณโค้ชจารอนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชสมาคมทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณ partner คู่แข่งค่ะ ขอบคุณกรรมการแล้วก็บอลบอยค่ะ ขอบคุณน้ำดื่มตาบัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมครับ ขอขอบคุณเอ็นไมอามิจากสปอร์ตโนวาครับ เอ่อขอขอบคุณรีเวอร์ครับ ขอขอบคุณบ้านเทนนิสและนักเทนนิสอะคาเดมี่ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครับที่คอยสนับสนุนครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานสักแป๊บนึงนะครับขอถ่ายรูปร่วมกับแชมป์กับรองแชมป์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้อง